สวัสดีค่ะ อาจารย์แมะยิปซีสื่อจิตนะคะ วันนี้จะมาดูดวงให้กับผู้ที่เกิดวันพุธ ในเดือนพฤศจิกายน 2563 นะคะ ว่าแนวทางชีวิตของท่านจะเป็นอย่างไร ก็ใครที่เข้ามาฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ ใครที่ต้องการดูดวง ส่วนตัวเนี่ย ก็ขอให้ติดต่อเข้ามาทาง Line ID @makgypsy นะคะ หรือ ติดต่อได้ที่ 0809705619 ค่ะ เราก็เป็นการดูแบบภาพรวมนะคะ ไม่สามารถดูให้แบบตรงได้กับทุกคน แต่ว่า ถ้าใครดูแล้วรู้สึกขัดใจก็ถือว่าเป็นการฟังเพื่อ entertain ไปแล้วกันนะคะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะว่า ผู้ที่เกิดวันพุธเนี่ย แนวทางชีวิตประจำเดือนพฤศจิกายนเป็นยังไง เท่าที่ดูภาพรวมนะเวลาเนี้ยถือว่าโอเคนะคะ เพียงแต่คุณอาจจะมีเรื่องกังวลนิดหนึ่ง ตอนนี้ นะคะ ไพ่ตัวตนของคุณเนี่ย ไพ่ที่ได้คือไพ่ achievement ถือว่าตอนนี้เรื่องหน้าที่การงานของคุณเนี่ยโอเคเลย เพราะว่า คุณเนี่ยน่าจะมีใครให้ความอุปถัมภ์นะคะ เกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงาน คือคนเข้ามาแบบ ให้ความช่วยเหลือ เข้ามาแบบสนับสนุนในเรื่องหน้าที่การงานผลักดันคุณให้มีความก้าวหน้านะคะ ซึ่ง ตอนนี้ถือว่าคุณเนี่ยได้แบบ มีถ้าเกิดอยู่ในองค์กรหรืออะไรเงี้ยก็อาจจะมีการ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งดีไม่ดีอาจจะได้มากกว่า1ขั้นด้วยซ้ำนะคะทำให้สถานะของคุณเนี่ย แล้วก็ภาพลักษณ์ของคุณเนี่ยถือว่าดูดีมากขึ้นนะคะ ไพ่ไปต่อไปนะคะไพ่ที่ได้คือไพ่ Splendor คืออันเนี้ยจะเป็นตัวบ่งบอกถึงเกี่ยวกับเรื่องการเงิน คุณตอนนี้คุณอะอย่างที่แจ้งไปตอนนี้คุณถือว่ารายได้ดีนะมีรายได้แบบเข้ามา หลายทาง แล้ว คุณค่อนข้างแบบ <laughs> ร่าเริงกับการใช้เงินพอสมควรเหมือนกันเนาะเพราะว่า ตอนนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณแบบ มีความสุขกับสิ่งใหม่ๆที่ได้มา คุณก็อาจจะใช้เงินฟุ่มเฟือยสักนิดหนึ่ง โดยเฉพาะเงินที่หมดไปกับเรื่องฟุ่มเฟือย เรื่องการเอาใจดูแลตัวเอง แบบเรื่อง entertain อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะต้องระวังตรงนี้นิดนึงนะคะ แต่ถือว่าภาพรวมยังดีอยู่นะคะ ใบต่อไปนะคะ ไพ่ Embrace เนี่ย ในภพสหชาติหรือเรื่องที่เกี่ยวกับสังคมเพื่อนฝูงเนี่ย ตอนนี้คุณเนี่ยแบบ มีคนเข้าหาเยอะเนาะ แล้วก็มีสังคมใหม่ๆด้วย แล้วก็คนที่เข้ามาบางทีก็อาจจะเด็กกว่าหรือว่าผู้ใหญ่กว่าก็ได้ คือคนที่เด็กกว่าเนี่ยเขาก็จะเข้ามาด้วยความรู้สึกที่เขาชื่นชมคุณมากเลย แบบว่าคุณเป็นคนเก่งอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นผู้ใหญ่กว่าก็เข้ามาด้วยแบบความรู้สึก ที่ดีกับคุณให้ความเอ็นดูว่า เด็กคนนี้เก่งเนาะอะไรอย่างเงี้ย คือดูแล้วคุณเป็นคนที่มีโปรไฟล์ที่ดีนะคะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ข้อที่ควรจะระวังเนี่ย เหมือนกับคุณนี่ก็เป็นหนึ่งในสายมูเหมือนกันนะ เพราะว่าไพ่ที่ได้เนี่ยคือไพ่ Divine Support ก็คือว่า คุณเนี่ยเป็นคนที่สมมุติว่า มองอะไรไว้หรือเล็งอะไรไว้แล้วรู้สึกว่าอยากได้ เช่นว่าโครงการนี้โปรเจกต์นี้แล้วรู้สึกว่ามันยาก หรืออะไรอย่างเงี้ย คุณก็จะแบบไปมูแล้วบนบานศาลกล่าวขอหน่อยว่าขอให้สำเร็จอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งส่วนใหญ่อะก็จะสำเร็จนะคะ เหมือนคุณน่ะเป็นคนที่ทำอะไรเนี่ยได้เป็นกอบเป็นกำขึ้นมานะคะ เพราะว่าไพ่ที่ได้ใบต่อไปก็คือไพ่Childlike Expression นะคะ ก็คือว่ามันเหมือนกับจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง โครงการใหม่ๆเนี่ยคุณก็สามารถปั้นให้มันขึ้นมาดูดีได้นะคะ ซึ่งถามว่า เรียกว่ามันเป็นอะไรที่คุณมีความสามารถนะคะ สามารถดำเนินงานหรือดำเนินการได้ไปถึงที่สุด แต่ถ้าในขณะเดียวกันเนี่ย ถ้าถามว่าใครที่แบบกำลัง เรื่องในแง่ที่ว่า อยากมีบุตรหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่ามีโอกาสค่อนข้างสูงที่จะได้ลูกชาย แล้วลูกชายที่จะมาเกิดเนี่ยถือว่าเป็นลูกที่ดีด้วยนะ แบบเป็นคนเก่งอะไรอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าอภิชาตบุตรอะค่ะ นะคะ เป็นลูกกตัญญูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นำมาซึ่งสิ่งดีๆให้กับพ่อแม่เลยแหละ โอเค แต่ช่วงเนี้ยด้วยความที่คุณอาจจะ มีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานหรืออะไรก็แล้วแต่นะ มันจะทำให้คุณช่วงเนี้ยแบบ นอนไม่ค่อยหลับนะคะ กังวล นะคะ นอนไม่ค่อยหลับคิดมากนะคะ เพราะว่า ไพ่ที่ได้คือไพ่ relaxation เนี่ยก็คือแบบ หรือว่าคุณอาจจะมีความกังวลว่าการลงทุนการเดินหน้างานตัวเนี้ยแบบได้คุ้มค่าเหนื่อยไหม หรืออาจจะได้แบบผลประโยชน์ไม่เต็ม ซึ่งอาจจะทำให้คุณคิดนิดนึง คุณก็เลยแบบเอาอาจจะต้องแบบคิด ไตร่ตรองทำการตัดสินใจว่าตัวเนี้ยเราจะเดินยังไงดีนะคะ ควรจะเดินหน้าหรือควรจะยังไงนะคะ เพราะว่าไพ่ที่ได้ใบต่อไปเนี่ยเกี่ยวกับเรื่อง decision ซึ่งเกี่ยวกับ ตกอยู่ในภพของ ปัตตนิ ซึ่งอันนี้หมายถึงคู่ครองก็ได้นะคะ หรือหุ้นส่วนนะคะ หรือถ้าพูดในแง่ของคู่ครองเนี่ย ช่วงนี้อาจจะทำให้คุณแบบเบื่อหน่าย แบบอยากจะ เลิกหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็ไตร่ตรองดีๆนะคะ เพราะว่าบางทีเรากับบางคนเนี่ยเราอยู่ด้วยกันมานานแล้วลองคิดดูดีๆ นะคะ ส่วนเรื่องโปรเจกต์เรื่องการทำงาน การดำเนินงาน หรือว่ามีใครเข้าที่เขาอยากเข้ามาเป็นหุ้นส่วนกับคุณเนี่ย ก็อาจจะต้องไตร่ตรองดีๆว่าโอเค คนนี้ไว้ใจได้หรือเปล่านะคะ คุณมีความรู้สึกว่าช่วงนี้สมมุติว่าคุณอยากจะเดินทางไปไหนไปพักผ่อน ไปกับเพื่อนฝูงอยากจะไปไหว้พระอะไรก็ทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย รู้สึกติดขัดไปหมด นะคะ หรือถ้าเป็นชาวสายมูก็อย่างที่แจ้งไปนะคะว่า พวกที่สายมูเนี่ยชอบขอชอบอะไรมันเป็นไปได้ด้วยนะว่าคุณอาจจะติดบนหรือลืมแก้บนอะไรหรือเปล่าก็ลองคิดดูดีๆนะคะ แล้วก็ จัดการแก้บนเคลียร์ซะนะ <laughs> โอเคค่ะ ไพ่ใบต่อไปนะคะ ตกอยู่เกี่ยวกับเรื่อง กรรมะนะคะ ก็คือเกี่ยวกับสุภะค่ะ ขอโทษ เกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานอย่างที่บอกไปนะ เพราะว่าไพ่ตั้งแต่ไพ่ใบแรกขึ้นมาในหลายๆภพของคุณเนี่ย บ่งบอกเลยว่า คุณได้รับการสนับสนุนดี ผู้ใหญ่มองคุณดี บริวารคนรอบข้างมองคุณค่อนข้างดีเลยนะคะ ดูแล้วแบบคุณแบบเป็นคนที่น่าจะร่วมงาน น่าชื่นชมอะไรอย่างเงี้ยนะ เขามองภาพลักษณ์คุณดีมากพอสมควรเลยค่ะ นะคะ ใบต่อไปก็คือ เรื่อง ตกอยู่ในภพของลาภะเกี่ยวกับเรื่อง inner knowing นะคะ ไพ่ที่ได้ ไพ่ใบเนี้ยคุณกำลังมีความรู้สึกว่าอยากจะ โฟกัสอะไรที่มัน ให้มันแบบสำเร็จอะไรอย่างเงี้ย หรือบางคนที่ กำลังคิด เกี่ยวกับการซื้ออสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็กำลังไตร่ตรองว่าเงินเราพอไหม เราต้องทำเรื่องการกู้ยืมไหม ประเภทนี้ค่ะ คือแบบกำลังไตร่ตรองอยู่ ซึ่งแบบอย่างที่แจ้งไปว่าช่วงเนี้ยคุณเองก็มีเรื่องที่ต้องตัดสินใจนะคะ ว่าจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าอาจจะอยู่ในช่วงที่คุณกำลังคิดว่าคุณควรจะเรียบเรียง การทำงานหรือการดำเนินชีวิตว่าอันไหนควรมาก่อนมาหลัง เพราะว่าในช่วงนี้เหมือนคุณเนื้อหอมนะ คนอยากมาติดต่อคนอยากมาร่วมงานด้วยนะคะ โอเคค่ะ ก็ขอ จบ การทำนายของผู้ที่เกิดวันพุธแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอแจ้งอีกทีนะคะ สำหรับผู้ที่ต้องการดูดวงส่วนตัวเนี่ย สามารถติดต่อมาได้ที่ Line ID @sign นะคะ อย่าลืมมี @ sign ข้างหน้าด้วย MakGypsy ค่ะ หรือที่ 0809705619 ค่ะ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ